ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนพาทุกผู้ชม มาดูน้ำที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายครับ เป็นอากาศยามเย็นครับผม ลมพัดเย็นมากครับผม ก็เป็นอากาศเงียบด้วยครับ ข้างๆมีแต่คนตกปลาครับผม ดูไปข้างหลังครับผม ข้างหลังนู่นเป็นที่สวยนะท่านผู้ชมเดียวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายครับแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้เขาครับผม กลัว โควิด <laughs> นี่นะครับผมอากาศยามเย็นครับ ก่อนเดี๋ยวตะวันตกครับผม เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งครับ นี่นะขึ้นมาในเนินข้างบนนี่ก็ไปก็สวยอยู่นะครับเดี๋ยวถ้า กล้องมันถ่ายชัดหรือเปล่าเนี่ย มืดมืดยังไงไม่รู้ นี่นะครับผม ถ้าใครถ่ายรูปถ่ายอะไรก็แบบมาได้ครับ สวยๆกันครับผมถ่ายรูปเออ คือ เย็นมากครับทุกคนลมพัดมาโอ้โหสบายเลยมาตอนเย็นนี่แบบ ซื้ออะไรมาทานกันนะโอ้โห สบายเลย ดูอากาศไปครับ เดี๋ยวลงไปดูน้ำครับ น้ำก็น่าจะลึกอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูไปถามพี่เขาตกปลาอะไรปลาหรือเปล่า เขานั่งเงียบๆอยู่คนเดียวเดี๋ยวก็ว่าไปรำคาญเขาอีก อ๋อเย็นมากเลย โอ้พี่เขาตกปลาคนเดียวมีตั้งหลายเป็นเลยเนี่ย สวัสดีครับหลวงพี่ ได้มั้งครับผม ไม่ได้เลยอ๋อครับ ลมแรงครับพี่
ลมแรง
เงียบแล้วไม่มีคนมาตกเลยนะ โอ้โห นี่นะครับพี่เขาบอกว่ามันนั่งสักพักแล้วยังไม่ได้เลยครับผมเงียบเลยเนี่ย ปกติมีคนมาทุกวันไหมพี่ เพิ่งมา โอ้ยลมแรงจัดเลย น้ำยังลึกไหมพี่เข้าไปข้างในน้ำลึกไหม น้ำยังใหญ่อยู่เลยนะ ตอนอากาศเงียบ แต่ลมแรง <laughs> เดี๋ยวปลาก็กินไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็โดนน้ำพัดไปพัดมา เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนหน่อย ทีนี้เลย เออฝั่งนู้นเขาดึงเลยนะจะกินแล้วฝั่งนู้นไม่เห็นมั้งมืดเลย โอ้เห็นคนตัวเล็กๆ แต่ทางข้างบนจะมีผู้สาวอ่ะทุกคน หนังโน้นนะเห็นไหมโน้นนะโน้นสองคน คนหนังนี่ไม่ใช่นะโน้นนะหนังบนหล่นนะผู้สาวน่ารักสวย ไหนจะมีแฟนแล้วมั้งเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะ เดินไปเดินมาก็เจอที่เดิมเพราะไม่มีที่ไป มีแค่เนินล็อกเดียว นี่ทุกคน ถ้าใครมาละแวกอ่างเก็บน้ำดอกกายซอยสามแม่น้ำคูนี่แวะมากันได้ครับผมมาถ่ายรูปถ่ายอะไรตอนยามเย็นกันสบาย พาไปถ่ายลง เฟซบุ๊ก ถ้าสำหรับใครเรียน TikTok นี่โอมาได้เลย มีน้ำมีอะไรแบบเออมาเต้นใน TikTok อ่ะ เคยเห็นนะเคยเห็นนะทุกคน เคยเห็นคนเล่นโอ้โหเขาไปเล่นกัน ไม่ต้องไปทะเลก็ได้อ่างเก็บน้ำดอกกายนี่โอ้สบายเลย ทีนี้เขาจะมีคนมา ทีนี้เป็นคนกัมพูชาเป็นพี่น้องกัน ร้อยหนู อ๋อ นี่น้องสาวเหรอ พาน้องสาวลงน้ำเหรอ ก็จะบอกว่าเขามาเล่นน้ำ มาหาหอยหอยไหนวะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่เพียงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะคลิปหน้าเดี๋ยว จะขออนุญาตเขาไปถ่ายข้างหลังให้ดูนะครับ โอเคครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย